ฮัลโหลค่ะ
สายหลุดอะพี่เมื่อกี้
ค่ะขอโทษทีสายมันหลุดใช่ใช่ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเขาตั้งคำอายัดอะพี่
อ๋อ
คำอายัดมันอยู่ได้ตลอดอยู่แล้วถ้าเมื่อใดทางฝ่ายโจทก์เขานึกอยากจะทำเรื่องแล้วเขาไปเช็คที่มีทรัพย์สินอะก็สามารถยื่นหรือว่าอายัดทรัพย์ตรงนั้นได้อยู่แล้วอะค่ะ
อืมแล้วทีนี้นี่เวลายึดนี่เขาไม่ได้ยึดทันทีก็จะไปยึดไอ้ตอนเราได้รับมรดก
ถามว่ายึดทันทีไหมตรงนี้เขาสืบอะพี่ถ้าเกิดว่าบ้านมันเป็นบ้านแม่อย่างเงี้ยนะคะเขาก็ต้องสืบก่อนอ่ะเป็นบ้านแม่พี่จริงๆเขาก็จะมีการตั้งคำบังคับเพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินมรดกเขาสามารถยื่นหรือว่าอายัดได้อยู่แล้ว
อือฮึ
อืม แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่มีธุรกรรมอะ เงินเข้าบัญชีมีเงินฝากมีเงินสะสมนะคะมีกองทุนตรงนี้สามารถอายัดได้100%แต่ถ้าเป็นเงินฝากเขาอาจจะทำเรื่องในส่วนการพูดง่ายๆอ่ะพี่พิทักษ์ทรัพย์ไว้นะคะจนกว่าพี่จะตัดหมุนหนี้เขาได้หมด
คือประมาณว่าถ้าเกิดว่าผมทำงานถ้าผมมีรายได้
พี่ถึง
ผมเอาเงินเข้าไปฝากธนาคารเขาก็จะยึดทางธนาคารตรงนั้นใช่ไหมฮะ
อืม อืม ใช่ค่ะ
อ๋อผมไม่สามารถ
เขาแค่จะทำการเหมือนกับว่าระงับในส่วนของตัวบัญชี
ที่จะไปถอนเงินตรงนั้นมาทำการลงทุนค้าขายใหม่ได้เพื่อจะนำเงินเก็บเงินเพื่อที่จะเอาเงินไปใช้จ่ายค่าเครดิตบูโรใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
พี่ก็ต้องเก็บเงินสดอ่ะ
ถ้าอย่างนั้น
ที่เข้าบัญชีไม่ได้อ่ะ
ถ้าสมมุติว่าถ้าผมลงทุนขายพวกข้าวเหนียวไก่ทอดแล้วก็ผมก็ต้องทำเป็นธุรกรรมเงินสดทีเนี้ยไอ้เงินฝากเนี่ยผมสามารถฝากเข้าไปในธนาคารได้ในจำนวนที่ว่า
ถูกต้องค่ะ
ให้เขาตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมฮะ
อ่า ตัดไปเรื่อยๆตรงเนี้ยคืออย่างนี้พี่ อันนั้นนะเขาเรียกว่าเป็นการพิทักษ์ทรัพย์ไว้อะค่ะก็คือว่าพี่อาจจะใช้บัญชีนี้ไม่ได้แต่เขาไม่ได้ตัดภาระหนี้นะ
อืม
เพราะว่าหนึ่งเนี่ย
คือเราก็ไม่สามารถฝากเงิน
ถ้าพี่เป็นหนี้ของธนาคาร
เราก็ไม่สามารถฝากเงิน
คือสมมุติว่า
เราไม่สามารถฝากถอนได้เลยว่างั้น
เออ ใช่เขาก็จะไม่ได้ให้พี่ใช้บัญชีนั้นอยู่แล้วพี่เข้าใจไหมว่าตรงเนี้ยถ้าพี่เป็นหนี้ของธนาคารนั้นๆนะเขาสามารถหักลดภาระหนี้ของพี่ได้เลยแต่ว่าเนี้ยมันเป็นหนี้ของทางสินเชื่อเขาสามารถที่จะไปทำตั้งเรื่องอายัดบัญชีตัวนี้ไว้จนกว่าพี่จะใช้หนี้เขาหมดพี่ถึงจะใช้บัญชีนั้นๆได้
เป็นหนี้ของธนาคารนั้นๆนั่นหมายความว่าบริษัทแคปิตอลนี่ตอนที่เขาทำสัญญาเช่าซื้อกับเราเราใช้ธนาคารอันไหนที่ไปนี่เขาก็ ทาง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไอ้ที่เป็นหนี้ธนาคารนั้นๆหมายถึงว่าถ้าสมมติพี่เป็นหนี้บัตรเครดิตของธนาคารไทยพาณิชย์
อืม
แล้วพี่อะเงินเข้าไทยพาณิชย์อะเขาสามารถหักชดใช้หนี้เขาได้เลยแต่ว่าเนี้ยมันเป็นของทางไฟแนนซ์นะคะทางไฟแนนซ์น่ะก็จะไปตั้งเรื่องอายัดในส่วนตัวบัญชีนี้ไว้จนกว่าพี่จะชดใช้หนี้เขาหมดพี่ถึงจะไปทำเรื่องขอถอนหมายอายัดแล้วพี่จะเอาเงินตรงนั้นอะมาใช้ได้
อ๋อ อ๋อโอเค
เขาจะไม่ได้หักหนี้ตรงนั้นไป
โอเคครับ
อืม
อ๋อแล้วจากวันนี้ไปเขาจะดำเนินการยังไงต่อผมต้องทำยังไงบ้าง
ก็รอแค่ในส่วนของตัวเอกสารหมายอะค่ะแล้วพี่ก็ไปขึ้นศาลนะคะเพื่อดำเนินการชดใช้เคลียร์คืนให้ทางฝ่ายโจทก์เขาเท่านั้นเอง
โอเค
แต่ว่าถ้าเกิดพี่จะดำเนินการตรงเนี้ยทางฝ่ายโจทก์เขายื่นฟ้องเข้ามา 90,000 กว่าบาท 80,000 กว่าบาท แต่ถ้าเกิดว่าพี่จะดำเนินการเคลียร์ก่อนที่ทางฝ่ายโจทก์เขาจะยื่นพิพากษาหรือว่าดำเนินการฟ้องบังคับคดีนะคะพี่อาจจะจ่ายได้น้อยลงก็คือณปัจจุบันเงินต้นอยู่ที่ 55,000 นะคะ 55,779 บาท 31 สตางค์บริษัทยื่นฟ้องอยู่ที่ยอด 80,000 กว่าบาทแต่ถ้าพี่สามารถเคลียร์ได้ตอนนี้ในการระงับเอกสารบริษัทเขาก็มีส่วนลดที่จะช่วยเหลือก่อนที่บริษัทเขาจะยื่นฟ้องก็คืออยู่ที่ยอด 28,500 บาทเพื่อเคลียร์ปิด
แล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีงานทำไม่มีเงินไม่มีอะไรไม่มีรายได้เลยไม่มีเงินในบัญชี
ปล่อยเลยค่ะแนะนำให้ปล่อยให้ทางศาลพิพากษา
อ่าฮะ
ยังยื่นอายุความได้อยู่
โอเคครับ
ปล่อยให้ทางฝ่ายโจทก์เขายื่นฟ้องบังคับคดีเลย
ครับ
นะคะพี่ก็อยู่ตรงนั้นไป นะ
ครับ
เท่านั้นเองค่ะเพราะว่ามันตามกฎหมายอะถึงอายุความมันหมดอะค่ะแต่ความเป็นหนี้มันยังอยู่อะบริษัทอะเขาสามารถที่จะเอาตรงเนี้ยมายื่นฟ้องเมื่อไหร่ก็ได้ เท่านั้นเอง
อ่าฮะ
ก็แนะนำ <laughs> ไม่อย่างนั้นอะทางพวกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเล่น เพราะว่าทางฝ่ายโจทก์เขาอาจจะเห็นว่าถ้าเกิดพี่โพสต์ว่าพี่มีทรัพย์สินมีรถมีบ้านมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะตั้งเรื่องดำเนินการในการยื่นสืบทรัพย์ได้นะคะแต่แน่นอนว่าที่ดินน่ะเขาสามารถที่จะยื่นอายัดได้อยู่แล้ว
ที่ดินนี่ถ้ายื่นอายัดนี่มันจะเป็นพวกที่ดินประเภทไหนฮะ
ก็ที่อยู่อาศัยที่ดิน ที่พี่มีอะค่ะบ้านรถที่ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พวกที่ดินทุ่งนาพวกเนี้ยเหรอฮะ
หมายถึงยังไงนะ
พวกที่ดินทุ่งนาที่ดินบ้านพวกนี้เหรอ
อ๋ออันนั้นสามารถถูกต้องค่ะพี่ลองดูข่าวนะ มันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่เขาไปทำกู้ ออกโทรศัพท์ไว้เครื่องหนึ่งแล้วไม่จ่ายเขาราคาแค่20,000 กว่าบาทเองโทรศัพท์อะนะคะ20,000 30,000เนี่ยไม่จ่ายเขา แล้วก็โดนยึดที่ ก็คือเป็นที่ของทางคุณพ่อซึ่งมันเป็นที่รวมของญาติพี่น้องยึดที่แล้วก็อุ้ยออกข่าวโด่งดังเลยพี่ลองหาอ่านใน Google ดูได้เลยว่า ออกโทรศัพท์มาเครื่องหนึ่งแล้วโดนยึดบ้านนะคะแล้วพี่จะรู้เลยในกรณี นะคะ
แล้ว
ถ้าพี่ชอบอ่านนะพี่ลองไปเปิดอ่านดู
ทรัพย์สินนี้เขาไม่ได้ตีราคาไม่ได้ตีมูลค่าเพื่อชดใช้เหรอครับ
อ๋อถ้าตีราคาตีมูลค่าเขาเอาที่เข้าที่สหกรณ์การประมูลถ้าที่ดินเราก็ให้ทางบังคับคดีอะค่ะเป็นคนทำเรื่องทีเนี้ยคืออย่างนี้นะพอเขายึดไปแล้วเนี่ยเขาเอาไปประมูลแล้วอะค่ะพอประมูลได้เท่าไหร่เขาจะมีราคากลางอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าคนจะประมูลไปได้ในราคาเท่าไหร่เขาจะตั้งมาเลยที่ดินตรงนี้ผืนนี้ตามราคาประมูล100,000อย่างเงี้ยค่ะแล้วมีคนประมูลไปได้เท่าไหร่แสน 150,000 200,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้เงินตรงนั้นมาแล้วเขาจะเอามาใช้หนี้ให้กับทางบริษัทแล้วเงินส่วนต่างที่เหลือเนี่ยเขาจะเอาคืนให้พี่ นะคะเข้าใจไหมคะแต่พี่เอาคืนให้พี่สมมติว่าอ่ะพี่เป็นหนี้เขา200,000ราคาที่ดินขายได้400,000เขาเอาหนี้มาแล้ว200,000เขาก็คืนให้พี่อีก200,000
ครับขอบคุณมากครับ
จ้ะ ค่ะนะพี่ลองหาอ่านดูเนาะถ้าจะไกล่เกลี่ยกันเราแนะนำเพราะตอนนี้มัน80,000 กว่าบาทถ้าจะเคลียร์เขาให้เคลียร์แค่28,000เคลียร์ได้ก็เคลียร์เคลียร์ไม่ได้ก็ให้ทางไต่สวนไปยื่นฟ้องบังคับคดีเอา
ครับผม
นะคะโอเคสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ อันนี้เอาบุหรี่บน 5 บาทใช่ไหม ตั้งไว้ก่อน
คือไอเหตุการณ์ที่เป็นหนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันมีการวางแผนของคนในหมู่บ้านนะครับ ซึ่ง มันเป็นเรื่องครั้งก่อนด้วยนะครับที่เด็กหลังบ้านมันพยายามหยิบปืนมายิงผมนะ มันเมาแล้วมันหยิบปืนมาจะยิงผมนะครับนะ แล้วก็เป็นเหตุนะครับทำให้ผมไปติดอยู่ในวัดท่าพุนะครับเนี่ยฮะสองคลิปเสียงเนี่ยครับเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะครับ คือน่าจะเป็นพวกเด็กวัยรุ่นนะครับในหมู่บ้านที่ลงไปทำงานนะครับที่กรุงเทพแล้วเห็นก็เลยวางแผนนะครับ ทำให้รถผมถูกยึดนะครับ แล้วก็กลายเป็นหนี้นะครับ
เออไอเบียร์ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เอาปืนไปด้วยปืนลม
หมอนั่นนี่อยู่อุ้มตายโจรไม่ลันไม่โจรเลยยังห่างอันนั้นมันเด้อมองตีจับมัน
อ๋อปืนแก๊ป
แต่เป็น แล้วคนน้องผู้ใด
มี ไปเฝ้าสวน เมื่อกี้เบียร์มันมามันจะเอาปืนไปไหนมันจะเอาปืนไปยิงนก
แล้วคน โอ้ยมันทำตาไพ่ซื้อกันบ่กล้าหันบ่ได้ไพ่ปืนก็บ่กล้าบอกหรอก
คว้าปืนมา อ๋อ
ไพ่ปืนเพื่ออุ่นใจ แน่
พี่นึกว่าจะไปยิงปลายิงนกกัน
เอ้ยไปยิงไปด้วย
อ๋อ
ไปหา
เห็นเดินมาถึงปุ๊บคว้าปืนปั๊บเลยวะ
โอ้ยข่อยมันตกใจคือกันประมาณจะสิให้ได้แค่อุ้ย
เออ
เนาะ
มันไม่มีคนอยู่เนี่ยคนที่จะให้ไปขนข้าวนี่มีแต่ตึกขับรถไปเนี่ย
มีใครนะ
ไอ้ตึกหลังบ้านน่ะ
เออท่านนี่อย่าโทรหาไหม อะไรนะเขามายัง
ยังไม่มีใครมามีแต่ตึกหลังบ้านน่ะที่ไปอ่ะ
อะไรคือหลังบ้าน
ไอ้กระตึกหลังบ้านน่ะมันขนข้าวหรือเปล่ามีแต่ไอ้ตึกมันไป
ไอ้เบียร์เหรอ
เออไอ้เบียร์หมูมังกรไหนสักลายอ่ะ ไปถึงปุ๊บก็คว้าปืนมับเลยแหละ
ไปแล้วเหรอ ใคร
ปืนแก๊ปปืนลมนั่นแหละ
ใคร
ไอ้เบียร์น่ะ
จะยิงมั้งอ่ะ
จักแล้วยิงก็ยิงก็ไม่รู้หรอก
โอ้มึงก็ไปโลดแล้วมา มึงไปพาอยู่หันเนี่ยแล้วเราก็มา
ผู้ใดจังไดยังไง
โอ้ยไปยานยังแค่ไปหาบอกขอเท่านั้นละ
โอ้ยมันบ่เกี่ยวว่าย่านบ่ย่านมันบ่ได้นี่ดอกเด็กมันไอ้นี่ซื่อๆเด็กมันเกิดมามันบ่ได้ทันรู้ภาษีภาษาไม่ทันรู้ประวัติดอก แต่กูเอะใจนี่ไหมตรงที่ว่ากูไปถึงปุ๊บไม่มีคนอยู่นี่ไหมมีแต่ตึกวิ่งไปตึกไปถึงปุ๊บคว้าปืนมับเลยนี่ไหม โพสกูก็โพสลงเฟซอยู่เด้
เดี๋ยวยังเหลืออีกวิดีโอนะยังไม่ได้ถ่าย น่าจะเป็นพวกเด็กวัยรุ่นฮะ ที่ลงไปทำงานกรุงเทพแล้วก็ ทำให้ รถถูกยึดนะครับมีการขับรถเฉี่ยวชนกันนะครับ พอรอบที่แล้วเนี่ยไอตอน ที่มันหยิบปืนมาเนี่ย นะฮะจะยิงผมนะฮะ มันเป็นตอนก่อนที่จะไปติด โดน วัดท่าพุนะครับหน่วยงานของวัดท่าพุบุกขึ้นมาจับ แล้วผมก็งงมากเลยมันเรื่องอะไรกันนะครับ นะ ซึ่งเด็กเนี่ยมันเป็นเด็กหลังบ้านเนี่ยหลังบ้านผมนี่เองนะครับ หลังผ้าม่านเนี่ย มันเป็นช่างสักลายแล้วก็ กินเหล้าเมานะครับ เมาแล้วก็ วันนั้นผมทำขวดแตกอยู่หน้าบ้านนะครับขวดมันเป็น ขวดน้ำที่ผมต้มน้ำฝนนะครับใส่ขวด แล้วผมถือมาขวดมันหลุดแตก มันก็ตะโกนโวยวายเฮ้ยอะไรอะไรพี่วะอะไรเหมือนคุยอะไรวะอะไรประมาณนั้น แล้ว มันก็ไปหยิบปืนมาจะยิงผมนะครับ แล้วมันก็เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ มีปัญหากันในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็บุกมาจับผมนะ จับผมเข้าวัดท่าพุทั้งที่ผมไม่ได้เสพยานะครับ แล้วผมก็บุกไปถ่ายวิดีโอนะครับที่แม่ผมไปนั่งเล่นไพ่ที่เด็กวัยรุ่นแอบนั่งเล่นไพ่แอบค้ายานะครับนะ แต่แม่ผมอะ มันคนละที่กันที่ตรงนี้มันเป็นที่ของผู้ใหญ่ที่เขามาเล่นกันประจำนะครับ นะแต่มันก็ทำให้ผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินขนมนมเนยผมนะครับไม่ได้กินนะครับนะเพราะว่า แม่เล่นได้ เล่นเสีย เล่นได้มันเป็นส่วนน้อยเล่นเสียมันเป็นส่วนเยอะ นะครับ น้ำนมมันไม่ได้กินนะครับนะ และยิ่งอยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้วด้วยนะครับ มันไม่ค่อยมีอะไรกินอยู่แล้วมันไม่เหมือนที่กรุงเทพนะครับสมัยตอนที่ผมอยู่ที่สมุทรปราการนะครับนะ ตอนที่ยังไม่ได้ย้ายมาที่นี่นะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ